สวัสดีค่ะ เมืองงามสามวัฒนธรรม ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ ชวนน้อมนำศรัทธา ถิ่นธรรมชาติงามตา ปัตตานีสันติสุขแดนใต้ ดิฉันนางสาวอาศิยาตาเฮ นางสาวสุภควีเกียรตินฤมล และนางสาวปิยฉัตรกิติวุฒิเจริญ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี กับผลงานสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ สาม ตูเลแป้งข้าวมะจานู พร้อมไก่กอและสเปรด
กระบวนการในการผลิตจะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนดังนี้ค่ะ ในส่วนที่ หนึ่ง การเตรียมแป้งข้าวมะจานูดัชนีน้ำตาลต่ำ นำข้าวมะจานูมาแช่น้ำในอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง เป็นเวลา เก้าสิบ นาที
One. Majanu rice flour low G I preparation process. Soak the Majanu rice in water for ninety minutes.
นำข้าวมะจานูที่แช่น้ำเป็นเวลา เก้าสิบ นาทีมาหุงโดยใส่น้ำมันมะพร้าวในปริมาณร้อยละสามของน้ำหนักข้าวค่ะ
Soak the Majanu rice in water for ninety minutes. Add coconut oil at three percent. Cook in a rice cooker.
เมื่อสุกแล้วนำมาพักไว้เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง นำใส่ในภาชนะปิดสนิท แช่เย็นที่อุณหภูมิ สี่ องศาเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงค่ะ
Set aside for one hour. Chill at four degrees Celsius for twelve hours.
จากนั้นนำมาเรียงในถาดอลูมิเนียมโดยไม่ให้ข้าวติดกัน นำมาอบแห้งในตู้อบลมร้อนแบบถาดที่อุณหภูมิ เก้าสิบ องศาเซลเซียส
Dry at ninety degrees Celsius.
นำข้าวมาบดให้ละเอียด
Ground and sift through.
ร่อนในตะแกรงความละเอียด แปดสิบ เมช ในส่วนที่สอง การเตรียมแป้งข้าวมะจานูพรีเจลค่ะ
Two. Majanu pre-gelatinized flour preparation process.
เตรียมแป้งข้าวมะจานูดัชนีน้ำตาลต่ำ มาละลายในน้ำที่มีความเข้มข้นร้อยละสี่สิบ
Majanu rice flour, low G I, was dissolved in water of forty percent concentration.
นำไปพรีเจลโดยการทำแห้งแบบลูกกลิ้งคู่ ที่อุณหภูมิผิวหน้าลูกกลิ้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา อัตราการหมุน หนึ่ง รอบต่อนาที
Pre-gelatinized by a drum dryer.
นำแผ่นแป้งมาบดละเอียด ร่อนด้วยตะแกรงความละเอียด แปดสิบ เมชค่ะ
Ground and sift through.
ในส่วนที่สาม การผลิตตูเลแป้งข้าวมะจานู
Tule from Majanu rice flour production process.
ตีไข่ขาวและน้ำตาลทรายจนไข่ขาวนวลตั้งยอดอ่อน
Beat egg white and sugar until soft peaks formed.
ใส่แป้งสาลีและแป้งข้าวมะจานู ตีจนส่วนผสมเข้ากัน
Add wheat flour and Majanu rice flour low G I. Beat until combined.
ผสมเกลือลงในเนยละลาย จนเข้ากัน เทเนยละลายลงในส่วนผสมไข่ขาว ผสมให้เข้ากัน นำส่วนผสมมาปาดลงบนแผ่นเทฟลอนให้เสมอกัน
Mix the melted butter into the egg white until combined. Spread on the Teflon sheet.
อบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบ นาที
Oven at one hundred eighty degrees Celsius for ten minutes.
ในส่วนที่ สี่ การผลิตไก่กอและสเปรด อกไก่ในน้ำหมักอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง นำมานึ่งด้วยไอน้ำ จนมีอุณหภูมิใจกลางชิ้นเนื้อ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส นำไก่มาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ
Marinate the chicken breast in the marinade. Steam until ripe and shred into small pieces.
เตรียมเครื่องแกงกอและ นำหอมแดง กระเทียม พริกชี้ฟ้าแดงแห้งแช่น้ำ และขิง เติมน้ำเล็กน้อย นำมาปั่นให้ละเอียด จากนั้นนำมาผัดกับหัวกะทิ
Prepare curry paste from herb with water thoroughly. Stir fry in the curry paste with coconut milk.
นำพริกแกงตีผสมกับเนยให้เข้ากันเป็นเวลา สาม นาที
Beat the butter for three minutes. Plant the curry paste.
เติมสารละลายแป้งข้าวมะจานูพีเจล
Add the Majanu pre-gelatinized flour.
ตีจนเข้ากันเป็นเวลา ห้า นาที
Beat again.
จากนั้นนำมาบรรจุลงในถุงบีบ และบรรจุลงในถุงรีทอร์ตเพาที่ผ่านการฆ่าเชื้อที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เป็นเวลา สามสิบ นาที
Put in a steel retort pouch.
บรรจุภัณฑ์ประกอบด้วยบรรจุภัณฑ์สองชั้น ได้แก่ ชั้นนอก เป็นกล่องกระดาษย่อยสลายได้ง่าย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความแข็งแรง ป้องกันการแตกหักเสียหายให้ผลิตภัณฑ์ รับน้ำหนักได้ดี สามารถวางซ้อนกันได้ ในส่วนที่สอง บรรจุภัณฑ์ชั้นใน เป็นกล่องกระดาษแบ่งเป็นช่องแยกระหว่างผลิตภัณฑ์ โดยผลิตภัณฑ์ถูกบรรจุในบรรจุภัณฑ์ที่เป็นถาดรองรับ ช่วยลดการแตกหักและบรรจุในถุงพลาสติกอีกหนึ่งชั้น เพื่อผลิตภัณฑ์ยังคงความกรอบได้นาน และยังช่วยลดการปนเปื้อนเพื่อรักษาความปลอดภัยในอาหารค่ะสำหรับไก่กอและสเปรดบรรจุในถุงเพาชนิดลามิเนต ซึ่งมีคุณสมบัติทนกรดทนด่าง ทนความร้อน ในการฆ่าเชื้อที่อุณหภูมิสูงได้เป็นอย่างดี มีลักษณะทึบแสง ช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของผลิตภัณฑ์ ภายในได้มีฝาเปิดปิดเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่การใช้งาน มีฉลากบอกรายละเอียดข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นและครบถ้วนค่ะ
ทางการจัดจำหน่าย ร้านโรตีกรอบตราครัวอาชีวะ ร้านผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ และเพจครัวอาชีวะ